เออนี่พวกลือมาหาอ้วนมีธุระอะไร
เอ่อผมจะมาขอผ่อนใช้หนี้เฮียครับ
อืมจริงๆลือไม่ต้องรีบถึงขนาดนั้นเนี่ย อ้วนเห็นใจพวกลือ เออว่าแต่ว่าลือจะผ่อนสักกี่งวดดีล่ะ
คือ ผมไม่ได้ผ่อนเป็นตัวเงินครับ
เฮ้ย ไม่ได้ผ่อนเป็นตัวเงินแล้วจะผ่อนแบบไหนอ่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สมหวัง
ครับ ผมขอให้สมหวังเนี่ยมาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องกับเฮียอีกครั้งหนึ่งครับ รับรองว่าคราวนี้เนี่ย ไม่หนีไปไหนแน่ๆครับ
ดี เห็นสมหวังกลับมาอ้วก็ดีใจละ
เอ่อส่วนเรื่องเงินที่ผมเอาจากเฮียไปก็
อืมก็เกิดอะไรเราไม่มีปัญหา
ขอบคุณมากครับเฮีย
อืม เออว่าแต่ว่าคดีสมหวังอ่ะเคลียร์จบแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันพร้อมจะเซ็นสัญญาเพื่อใช้หนี้ให้กับพ่อชูแล้วค่ะ
อ่ะตกลงตกลงตกลง อย่างนั้นเพื่อป้องกันพวกลือหนีอัวอีก อัวจะจัดเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ
ได้ครับเฮีย ไม่มีปัญหาครับ
<laughs> และพร้อมกันนั้นจะจัดแถลงข่าวให้ยิ่งใหญ่ที่สุดและให้ใหญ่ยิ่งกว่านักร้องคนอื่นๆที่ผ่านมา จะเชิญสื่อมวลชนมาทุกๆแขนง
สื่อมวลชน
ก็ใช่ละสิ แล้วจะจัดคอนเสิร์ตด้วย เพื่อเป็นการโปรโมทไปในตัว
ฮะ จัดคอนเสิร์ต
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น